สวัสดีครับน้องเนตร
สวัสดี
เนตรครับวันนี้มีประสบการณ์ที่บอกว่าไปได้ฟังมานะฮะย้อนไปเมื่อ 12 ปีที่จังหวัดเชียงใหม่เรื่องของคดีผีบอกเรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงอะเนตร
ครับ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ที่ผมหยิบเอามาเล่าเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆเหมือนจะเป็นตำนานเลยพี่ป๋อง
อืม
ตำนานใน โรงพักแห่งนี้เป็นตำนานในสภ.แห่งนี้เลย
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเจอกันกี่ปีในการเลี้ยงรุ่นก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มักจะหยิบเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง
อืม
ครับ ผมเริ่มเลยนะพี่ป๋องนะ
ได้ครับ
ครับ คือเรื่องนี้เขาส่งเรื่องมาจากพี่ชานนท์เนี่ยเป็นตำรวจย้อนไปเมื่อ12ปีเนี่ยเขาดำรงยศเป็นจ่า
อืม
นะครับ และเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเวอร์วังมากฮะขอให้ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ย
ครับ
ใช้วิจารณญาณเนาะฟังเพื่อความบันเทิงแต่ทีนี้เรื่องนี้มันเหมือนได้ลงบันทึกไปอยู่ในสภ.นี้เลยว่าเกิดเรื่องนี้จริงๆนะครับ
อืม ครับ
ย้อนไปเมื่อ12ปีเนี่ยตัวพี่ชานนท์เนี่ยเป็นจ่าแล้วก็อยู่เวรตามปกติเหมือนตำรวจต่างจังหวัดทั่วไปครับ ได้รับแจ้งเหตุว่าประมาณสัก 5 โมงเย็นเกือบ 6 โมงเนี่ย
อืม
มีคนคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังเนี่ยเขาล็อกกุญแจไว้
อืม
นะครับแล้วก็ได้รับแจ้งเหตุมาจากบ้านตรงข้าม ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามเนี่ย เขามีปฏิกิริยาก็คือเอาหัวตัวเองเนี่ย
อืม
พุ่งช
ครับ
นประตูเหล็ก
อืม
ของบ้านหลังนี้
ครับ
คือผู้ชายคนนี้อยู่ในบ้านแล้วก็เอาหัวเนี่ยพุ่งชนตึ้ม แล้วก็ถอยหลังก็ตึ้ม
อืม
ตึ้มประมาณสัก4 ทีแล้วเขาก็สลบลงไป นะบ้านตรงข้ามเขาก็ได้ยินเสียงดังเขาก็เลยออกมาดู
อืม
พอออกมาดูปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้เลยว่าบ้านหลังเนี้ยไม่มีคนอยู่
อืม
นะเพราะว่าเขาล็อกกุญแจไว้ข้างนอกแต่ผู้ชายคนนี้มันเป็นผู้ชายที่หน้าแปลกมากไม่เคยเห็น
ครับ
แล้วก็แต่งตัวโทรมๆอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจว่าเข้าไปอยู่ในบ้านเขาได้ไงแล้วประตูด้านในก็ถูกเปิดออก
ครับ อืม
นะฮะแล้วมีพฤติกรรมเนี่ยมันดูแบบ มันดูไม่ใช่อ่ะมันดูเหมือนโจรนะพูดตรงฮะ
อืม ครับ
เขาก็แจ้งความมาที่สภ.แห่งนี้
อืม
นะครับ คนที่รับเรื่องก็คือพี่ชานนท์นี่แหละแล้วก็เพื่อนอีกท่านหนึ่งนะซึ่งอยู่เวรในวันนั้น2
ครับ
ท่านนะ ตำรวจต่างจังหวัดก็ไม่ได้มีอะไรฮะก็ขับมอเตอร์ไซค์มาดูว่ามันเกิดเหตุอะไรนะครับอะไรยังไงก็ขับมา
อืม
พอขับมาถึงพื้นที่ปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย หน้าผากเนี่ยแตกหมดเลย
อืม
แล้วก็ตามแขนตามอะไรเนี่ยมีรอยช้ำมีรอยช้ำเขียวแดงขึ้นเต็มเลยนะครับ
ครับ อืม
ตัวเขาเองก็พยายามจะไปปลุกแล้วก็จะสอบสวนว่าเกิดเหตุอะไรทำไมมึงเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
กดผู้ชายคนนี้ไม่ได้สติ พอไม่ได้สติก็จำเป็นต้องแจ้งรถพยาบาลมา
อืม
ครับแจ้งรถพยาบาลมาแล้วก็พยายามติดต่อกับเจ้าของบ้าน
ครับ
เขาก็เลยถามคนที่แจ้งความว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ไปไหนพอจะรู้ไหม
อืม
นะบ้านตรงข้ามเขาก็บอกว่าผมมาแค่เดือนละครั้ง
ครับ
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เขาไปไหน
อืม
เพราะว่าผมมีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
แต่นี่นะบ้านหลังเนี้ยผมเดือนสองเดือนจะมาครั้งหนึ่งพอผมมาแล้วผมก็เห็นผู้ชายคนนี้อยู่ในบ้านหลังนี้
อืม
ซึ่งบ้านตรงข้ามกันเนี่ยก็พอจะรู้จักกัน ไม่เห็นมีสมาชิกที่หน้าตาแบบนี้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
นะเขาก็เลยแจ้งตำรวจไว้ก่อน safe นะ ก็พยายามติดต่อหาเจ้าของบ้านนะจน รู้เบอร์นะรู้เบอร์ก็โทรไป พอโทรไปพี่ชานนท์โทรไปปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งรับสาย
อืม
แล้วก็บอกเหตุทุกอย่างว่ามีตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งนะลักษณะแบบนี้
อืม
เข้ามาในบ้านคุณแล้วก็ เหมือนจะเอา
ครับ
ศีรษะเนี่ย กระแทกประตู
อืม
ทั้งที่ประตูเนี่ยมันก็ปีนออกมาก็ออกได้นะฮะประตูแค่หน้าอก
ครับ
แต่ไม่ปีนแล้วใช้หัวเนี่ยชน
อืม
ผู้หญิงที่รับสายเขาก็เลยบอกว่าคุณตำรวจคะ หนูว่ากลับไปที่บ้านไม่ได้ตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้หนูกำลังอยู่ในงานศพของคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อเนี่ยกำลังจะขึ้นเผาและพูดตรงฮะ5
ครับ
โมงนะ หนูไม่สามารถกลับไปได้ให้คุณตำรวจจัดการให้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวยังไงหนูเสร็จพิธีงานศพของคุณพ่อเนี่ยหนูจะกลับไปที่บ้าน
อืม
นะครับ ก็พูดคุยกันประมาณนั้น
ครับ
พอคุยกันไปเสร็จอะไรเสร็จนะพี่ชนนท์ก็ ให้ตำรวจท่านหนึ่งฮะเดินทางไปด้วยกับคนร้ายนะครับเนื่องจากว่ากลัวคนร้ายจะหนีถ้าเกิดฟื้นขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ตัวพี่ชานนท์เองก็ขอกำลังนะ หน่วยพิสูจน์หลักฐานต่างๆก็เดินทางมาถึง
อืมๆๆ
พอเข้าไปในบ้านหลังนี้ปรากฏว่า บ้านหลังเนี้ยมันเหมือนมีการต่อสู้เกิดขึ้นพี่ป๋อง
อืมครับ
แล้วห้องด้านบนก็มีรอยงัดเข้าไปหนึ่งห้อง
อืม
แต่อีกหนึ่งห้องเนี่ยไม่โดนงัด
ครับ
นะครับ พอหลังจากนั้นก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็มาพิสูจน์หลักฐานแล้วก็กั้น คิดว่าน่าจะมีคดีอะไรหรือมีการต่อสู้กันหรือ มีการขโมยของกันแน่นอนนะฮะเขาก็กั้นไว้ไม่ให้ใครเข้ามานะครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นมาปุ๊บก็มีผู้หญิง
อืม
เดินทางมาพร้อมกับคุณแม่แล้วก็ญาติอีกหลายคน
ครับ
ก็มาสำรวจบ้านว่า บ้านได้รับของหายไหมอะไรไหมนะ
อืม
ทีเนี้ยปรากฏว่าของในบ้านเนี่ยมันไม่มีอะไรหายพี่ป๋อง
อืม
มีแต่เพียงว่ามีถูกรื้อค้นนิดหน่อยแล้วก็เหมือนมีการต่อสู้กันที่ชั้นล่าง
ครับ
นะครับ แล้วคุณจะเอาเรื่องเขาไหมอะไรยังไง นะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำตอนที่อยู่ตรงหน้าประตูก็คือเอาหัวตัวเองเนี่ย
อื ม
พุ่งชนประตู
ครับ
ลูกสาว กับคุณแม่เขาเนี่ยเขาก็แปลกใจว่าเฮ้ยมันแล้วเขาเจออะไรทำไมถึงพุ่งชนอะไรประมาณนี้นะ
อื มๆๆๆ
แต่เขาก็ไม่คิดอะไรมากนะทีนี้ทางตำรวจเขาก็จัดการเรียบร้อยแล้วก็ ไปสืบสวนต่อที่โรงพยาบาล
ครับ
นะหลังจากคนไข้คนนี้มีสติฟื้นขึ้นเขาก็พามาที่โรงพักเนาะ
อืม
แล้วก็พันหัวพันอะไร
ครับ
ตอนที่ฟื้นพี่ป๋องมีอาการหวาดกลัว
อืม
อย่างรุนแรง
ครับ
จนคุณหมอนี่ต้องฉีดยาเข้าไปเพิ่มเพื่อจะระงับสติอารมณ์นะ
อืม
ให้ร่างกายมันซอฟลงเพราะว่าผู้ชายคนนี้ตกใจแบบตะโกนร้องดังมากในโรงพยาบาล
ครับ
พอหลังจากนั้นมาเสร็จสรรพเรียบร้อยพอฟื้นมาอีกครั้งหนึ่งเขาก็พามาที่โรงพัก พอพามาที่โรงพักที่ชานนท์เขาก็สอบสวนนะครับแล้วก็มีหน่วยสืบสวนอีกคนหนึ่ง
อืม
นั่งคุยด้วย
ครับ
คุยถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบ จนถามไปสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้บอกว่า พี่ตำรวจ
อืม
ผีหลอกผม
ครับ
ผมยอมรับก็ได้ ผมปีนเข้ามาทางด้านหลังบ้าน
เออ
เพราะว่าผมดูแล้วบ้านหลังนี้น่าจะไม่มีคนอยู่
ครับ
ผมปีนเข้ามาด้านหลังบ้านเป็นป่าตอนบ่ายสาม
อืม
แล้วผมก็ดูทำเลและดูและบ้านอื่นก็มีคนอยู่แต่บ้านเนี้ยรู้ไม่มีคนอยู่แน่นอน
อืม
ผมก็เลยปีนเข้ามาทางด้านหลัง
ครับ
พอผมปีนเข้ามาแล้วเนี่ย ปรากฏว่า ชั้นล่างเนี่ยมันจะมีโต๊ะ ไม้ที่ว่าเอาไว้โยกได้เหมือนคนแก่นั่งอะฮะ
อา อาครับ
อันหนึ่งแล้วก็มีเตียงนอนของใครก็ไม่รู้
อืม
อันหนึ่ง แล้วก็มีโทรทัศน์มีโน่นนี่นั่นทั่วไป
ครับ
ตัวเขาเองก็เลยเล่าว่า ของมีค่าน่าจะอยู่ชั้นบน เขาก็เลยมองสำรวจว่าไม่มีคนแน่เขาก็ขึ้นไปชั้นบนพี่ป๋อง
ครับ
ขึ้นไปชั้นบนมันมีสองห้อง ห้องซ้ายกับห้องขวา
อืม
เขาก็ตัดสินใจงัด ห้องขวาก่อน
ครับ
ปรากฏว่าก็ไปค้นต่างๆปรากฏว่าไม่มีอะไร
อืม
น่าจะเป็นห้องของ เด็กสาวนะน่าจะเป็นห้องของผู้หญิงนะฮะ
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจจะไปงัดอีกห้องหนึ่ง
อืม
ระหว่างที่กำลังจะงัดอีกห้องหนึ่งเนี่ย ได้ยินเสียงกระแอมข้างล่าง
ครับ
<coughs> อย่างเงี้ยฮะ เขาก็ตกใจสุดขีดว่าเฮ้ย
อืม
ตอนนี้มันมีคนเข้ามาแล้วอ่ะ
เออๆๆๆ
เขาก็ตกใจเขาก็แอบแอบแล้วเขาค่อยๆเดินลงมา
อืม
พอเดินลงมาก้มหัวลงไปเนี่ย ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ใส่ชุดทหารพี่ป๋องใส่กางเกงทหาร
อืมๆๆ
ใส่หมวกไหมพรม
ครับ
นั่งโยกโต๊ะอยู่ที่ม้าโยกอะ
อืมๆ
อิ๊ก อิ๊ก อิ๊กอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งไอ้โจรท่านเนี้ยมันก็เลยเดินขึ้นมาอีกแล้วก็แบบเฮ้ย
อืม
เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะทำไมเราไม่เห็นน่ะ
เออ ครับ
สักพักผู้ชายอยู่ล่างข้างล่างเขาบอกว่า มึงจะให้กูจับดีๆ
เฮ้ย
หรือมึงจะลงมาเอง
เฮ้ยอืม
ไอ้โจรคนนี้บอก เฮ้ย ใส่ชุดทหารด้วยสงสัยเป็นทหารต้องมีปืนแน่เลย
เออ
มันก็เลยตัดสินใจ ยกมือไหว้พี่ป๋อง
ครับ
แล้วก็เดินลงมา
อา
แล้วก็บอกผมผิดไปแล้วพี่ผมผิดไปแล้วผมขอโทษครับผมขอโทษครับ สักพักพี่ทหารท่านเนี้ยเขาก็ลุกจากโต๊ะแล้วก็ทำท่าล็อกอะฮะพี่ป๋อง
อืม ครับ
เหมือนกดอะกดหน้าลงพื้นนะฮะเหมือนการล็อกของตำรวจทหารเขาล็อกกันนะ
เออ ครับ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย กลัวมากมันก็ดิ้น
อืม
มันดิ้นแล้วมันก็ขาไปฟาดนั่นฟาดนี่ของก็กระจัดกระจายกันหมดนะ
เออ
พอสักพักเนี่ย มันก็ดิ้นหลุดพี่ป๋อง
อืม
แล้วมันก็ออกไปหน้าบ้าน
ครับ
เปิดประตูออกไปพรวดแล้วมันก็ เตรียมตัวจะ
อาๆ
ปีน
อืม
เพื่อจะออกไปหน้าบ้านนะเนาะ
ครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนี้ที่เป็นทหารเนี่ย
อืม
จิกหัวมัน
อืม
พอจิกหัวมันแล้วก็เอาหัวมันเนี่ยกระแทกกับประตูหน้าบ้าน
ครับ
ปัง
อืม
ปัง
อืม
ปังปัง 3-4 ทีจนผู้ชายคนนี้สลบไปพี่
ครับ เออ
แล้วทีเนี้ยบ้านตรงข้ามเขาก็เห็น ว่าผู้ชายคนนี้มันเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วมันวิ่งชนกำแพงอะไรแบบเนี้ย
เออ ครับครับ
นะฮะในระหว่างนั้นเขาก็เลยแจ้งตำรวจ
เออ
นี่คือที่ไปที่มานะฮะ
ครับ
เพราะหลังจากนั้นนะฮะ เล่าจบอะไรจบนะพี่ชนนท์บอกมึงหลอนยาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออๆๆๆๆ
กูก็ไม่เห็นว่ามีผู้ชายคนไหนอยู่ในบ้านหลังนั้นนะตอนที่กูไปอะไรประมาณนั้น
เออ เออข้างบ้านก็ไม่เห็นถูกไหมข้างบ้านเห็นแค่
เพราะ ข้างบ้านก็ไม่เห็นฮะข้างบ้านก็ไม่เห็น
เห็นไอ้เนี่ยเอาหัวชนกำแพงปึ้งปึ้งก็เห็นแค่นั้น
ครับเห็นเฉพาะบ้านตรงข้ามเพราะว่าเขาก่อกำแพงปิด
เออ ครับ อืม
ซ้ายขวานี่เขาก่อกำแพงปิดจะเห็นเฉพาะ
ครับ
บ้านตรงข้ามนะฮะ
อืม
พอหลังจากนั้นได้ไม่นานก็มีผู้หญิงท่านหนึ่งกับคุณแม่เนี่ยเดินทางมา
ครับ
ที่สภ.เนาะเขาก็เรียกมาให้ปากคำว่าจะเอาเรื่องคนร้ายไหมให้มาชี้ตัวอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม ครับ
พอขึ้นมาโรงพัก ลูกสาวคนที่เป็นลูกสาวเนี่ยเขาก็บอกว่า หนูอะไม่อยากเอาเรื่องหรอกเพราะว่าของหนูอะไม่ได้หาย
อืม ครับ
แต่หนูอยากรู้ว่า คนที่เข้าไปในบ้านหนูอะเขาเจออะไร
อืม
ตำรวจเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า เขาเจอคนที่ใส่ชุดทหาร
อืม
ใส่หมวกไหมพรม
ครับ
นั่งอยู่บนเตียง แล้วก็ซ้อมเขา
อืม
พอพูดเท่านั้นพี่ป๋อง
ครับ
ลูกสาวกับแม่เขาร้องไห้หนักเลย
อ๋อ
ร้องไห้เลยแล้วแบบมันเป็นไปได้เหรอพี่
อืม
พี่ตำรวจ
ครับ
หนูเนี่ยกลัวมากเลยกลัวอะไรรู้ไหมพี่
อืม
ก่อนที่พี่จะโทรมาเนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์ของพ่อหนูน่ะโทรไปหาหนู
เออ ครับ
แล้วก็พูดเสียงเครือๆว่า กลับบ้านด่วน
เออ
แล้วพี่ตำรวจเชื่อไหมว่าที่หนูบอกว่าหนูอยู่ในงานศพคุณพ่อ
ครับ อืม
คุณพ่อหนูอะกำลังขึ้นเชิงตะกอน
ครับ
เขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน
อืม
แล้วก่อนที่หนูจะแต่งตัวให้เขาเนี่ย
ครับ
ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาเป็นโรคหัวใจนะฮะ
เออ
แต่เขาก็มาเสียที่บ้าน นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเสียแล้วเนี่ยให้เขาให้ใส่ชุดทหารให้เขาด้วย
อา
เพราะเขาจะเกษียณอีกแค่ปีเดียว
ครับ
ถ้าวันหนึ่งเขาตายไป แล้วเขาจะตายไปพร้อมกับชุดทหาร
อืมๆ
แล้วก่อนที่แกจะตายเนี่ยผมจะร่วงหมดพี่ป๋อง
ครับ
นะฮะ ลูกสาวก็เลยเอาหมวกไหมพรมเนี่ยใส่ให้
อืม
และที่มันแปลกไปกว่านั้นก็คือโทรศัพท์ของคุณพ่อเนี่ย
ครับ
หนูไม่เคยชาร์จแบตมาเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้โฮครับ
แต่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันโทรไปก่อนที่พี่ตำรวจจะโทรมาแค่1 ชั่วโมง
เออ
ซึ่งหนูก็ขนลุกมากในขณะที่หนูจะเผาศพพ่ออยู่แต่มีเบอร์พ่อเนี่ยโทรมาหาหนู
เออ ครับ
แล้วก็พูดเป็นเสียงคุณพ่อว่ากลับบ้านด่วน
โอ้โฮ
เขาก็เลยร้องไห้แล้วก็เรื่องนี้ก็บอกว่า
อืม
พี่ชนนท์ก็เลยเล่าให้ฟังว่า มันจริงเหรอ
ครับ
เพราะเขาเนี่ยอึ้งแล้วก็หน้าชาไปหมดเลยเขาคิดว่าคนร้ายเนี่ยมันเมายา
อืมๆ
ใช่แต่ทีนี้มันได้รับคำยืนยันจากสองแม่ลูกนี้ด้วยพี่ป๋อง
ครับครับ
ว่าพ่อเขาเนี่ยใส่ชุดทหาร
เออ
แล้วก็ใส่หมวกไหมพรมจริงๆ
เออๆๆๆ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่
โอ้โฮ
พูดกัน
เออ
จนทุกวันนี้ก็ยังต้องเล่าให้กันฟังอยู่ฮะครับผม
เออส่วนตัวนะเนี่ยคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าความผูกพัน มันมีอยู่จริงถึงแม้ว่าคุณพ่อจะเสียไปแล้วอะแต่ก็ยังมีความห่วงลูกห่วงเมียเนาะนะครับแล้วก็มันมีโจรอะเข้ามาในบ้านอะนะครับผมว่าจิตวิญญาณของท่านอะยังไม่ได้ไปไหนนะครับคงดูแลลูกเมียอยู่แหละนะครับแล้วพอวันหนึ่งมันมีโจรขึ้นบ้านน่ะท่านก็คงจะมาปรากฏตัวนะฮะให้โจรมันเห็นน่ะนะครับสิ่งที่กระทำกับโจรก็คือจับจิกหัวโจรแล้วก็โขกไปกับกำแพงนะครับขณะที่เราก็คิดว่าโจรมันเป็นบ้าเป็นบออะไรเอาจริงมันปีนกำแพงข้ามไปก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ทำ
ครับ อืม ครับ ครับ
มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ บังคับให้เอาหัวกระแทกกับกำแพงอยู่บ้านตรงข้ามก็เห็นนะฮะแต่ก็เห็นแค่โจรเอาหัววิ่งชนกำแพงอ่ะนะครับแต่ก็ไม่เห็น อื่นใดนะครับ
ครับ
แสดงว่านั่นแหละคงจะเป็นความรักความผูกพันนะครับที่มีต่อลูกต่อภรรยาแหละนะครับ ใครที่มาไม่ดี หวังเขาเรียกว่ามีความแบบทำไม่ดีเลยแบบเนี้ยนะครับก็คงจะมาจัดการให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
โอ้ โห
นี่มันเป็นเรื่องที่แบบ เหนือจินตนาการนะพี่ป๋องผมก็เลยถึงบอกเลยแบบ
เออ
ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
ครับ ครับ
เวลาเขาเลี้ยงรุ่นกันทีหนึ่งเขาก็จะหยิบเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง
อืม ครับ เออผมว่านะเนตรคุณผู้ฟังมันมีอีกหลายเรื่องผมจำได้ว่าในรายการเราจะมีนายตำรวจนะฮะเคยมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีที่มันเป็นคดีปริศนาก็แล้วกันนะครับซึ่งการจับผู้ร้ายหรือจับโจรได้บางทีมันหาเหตุผลไม่ได้คุณผู้ฟังนะครับหลายเรื่องที่เราฟังเนอะนะครับผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจผมเคยไปคุยกับเพื่อนและพี่นะเนตรคุณผู้ฟังที่เป็นตำรวจนะครับว่าเฮ้ยมันมีเคสอะไรแบบนี้ไหมว่าคดีที่จับได้โดยเหมือนโทษนะเหมือนผีมาช่วยอ่ะเหมือนผีมาบอกอ่ะในหลักการมันพูดไม่ได้เนตรนะครับคือมันไม่มีหลักฐานเลยมันจับต้องได้นึกออกป่ะแต่เพื่อนผมแล้วก็รุ่นพี่ผมว่ามันก็มีเป็นคดีที่ผมใช้คำว่าเป็นแฟ้ม
อืม ใช่ใช่
X แล้วกันนะครับซึ่งการจับคนร้ายได้เนี่ยไม่ได้จับได้จากหลักฐานที่จับต้องได้นะแต่จับได้จากหลักฐานที่ไม่สามารถอ้างอิงได้อะแต่ว่าจับคนร้ายได้มันมีเนตร
ครับ ครับ
โอ้
ครับ
นะครับ
เรื่องนี้มีครับแต่เพียงแต่ว่าเขา ก็เล่าไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
อืม ใช่ใช่
มันเหนือจินตนาการ
คือเพราะว่าพอเป็นตำรวจอ่ะมันก็ต้องมีหลักฐานเนอะนะครับฉัน
ครับ
จะเล่าอะไรที่มันเหนือจินตนาการไปอ่ะในหลักการมันก็ไม่ได้เหมือนกับหมอไงเนี่ยคุณว่าฝั่งผมมีเพื่อนมีพี่ที่เป็นหมอเหมือนกันครับผมก็ถามว่าถามจริงหมอมึงเคยเจอผีไหม
ใช่ใช่ ครับ
มันก็กูก็เคยเจอแต่กูก็เล่าไม่ได้คือด้วยความเป็นหมออ่ะความเป็นหมออ่ะมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์อ่ะมันก็ต้องมีเหตุและผลใช่ไหมฮะนะครับบอกกูก็เคยเจอสมัยเรียนแพทย์อะไรเงี้ยหรือสมัยที่กูไปเที่ยวกับครอบครัวกูก็เจอนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นหมออ่ะจะ
ใช่ ครับ
มาเล่าอะไรมาบอกอะไรแบบนี้เนี่ยคนก็จะคิดว่าไงเอาเป็นหมอแต่แบบมาเชื่อเรื่องผีเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีด้วยอาชีพนะพอเจอเคสแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจก็ดีหมอก็ดีผมว่าบางทีก็
ครับ
บอกยากก็เล่ายากเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เออ นะครับเออเออสนุกดีเนตรนะครับนี่คือเรื่องของคดีผีบอกเป็นเรื่องที่เนตรไปได้รับได้ฟังมาว่าฟังครับเกิดขึ้นเมื่อสัก12ปีที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเนตรก็เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันขอบคุณมากน้องเนตร
ครับ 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 ขอบคุณครับพี่ป๋องครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
น่ารักมาก